ส่งงานครับ Accord G8 2.0 นะครับ ล้อเดิมขอบ 17 นะฮะ คันนี้จัดโปร 5,000 ครับ กล้องเกือบตก คันนี้เข้ามาจัดโปร 5,000 ครับ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีด เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลสนะครับ รีเซ็ต ECU Learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักครับ คันนี้จูนใช้งานน้ำมัน e20 นะฮะ ก็ไม่เกือบ 200,000 แล้วนะครับ สำหรับเรื่องตั้งวาล์วนะครับทำไมถึงต้องตั้งนะฮะสำหรับรถ Honda นะฮะที่ใช้ น้ำมันทั่วไปนะครับ เดิมโรงงานนะครับ ก็ ควรตั้งวาล์วทุกๆ 80,000 ถึง 100,000 โลนะ แล้วแต่นะครับ ถ้าตั้งเร็วก็ดีกว่านะครับทำไมถึงต้องตั้งล่ะ เพราะว่า รถใช้งานน้ำมันนะครับ ใช้ไปเรื่อยๆ วาล์วจะเริ่มห่างออกห่างออกไปเรื่อยๆนะฮะ คราวนี้ก็ทำให้อัตราเร่งหายนะครับ อัตราเร่งหายแล้วเป็นไงก็คืออืด นะครับ ก็ทำให้กินน้ำมันนะครับ ไม่กระฉับกระเฉงเหมือนเดิมนะฮะ ตั้งวาล์วก็ จะกลับ ทำให้เครื่องยนต์กลับมา ดีเทียบเท่าป้ายแดงเลยนะครับ มาถึงคันนี้กันนะครับ G8 2.0 นะครับ เหมือนเดิมครับ รอบโรงงานไม่ใช่รอบนี้นะฮะ ใส่เกียร์นะครับ เป็นไง รอบไม่กระดิกเลยนะครับ ผลพลอยได้คือ สั่นน้อยลงชัดเจนครับ นะฮะ เป็นโรคประจำตัวมาตั้งแต่เกิดเลยนะครับ ก็คันนี้ปรับให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้นี่ครับ AF Wideband นะครับ ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ คันนี้ใช้น้ำมัน E20 นะ ก็สายเบนซินเวลาจูนรถนะครับ ต้องมีตัวนี้นะครับ เวลาจูนนะฮะ ไม่งั้นก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ โอเค ก็ จูนสด จูนถนนจริงนะครับ ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน จูนเสร็จแล้วก็ส่งงานพร้อมลูกค้านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไงสำหรับ Gen 8 2.0 นะครับ มีกรอง Data Tech นะฮะ ท่อไอเสียเดิมนะครับ เปิดแอร์นะครับ เกียร์ดีนะครับ เห็นไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไง ล้อ 17 รอรถซาซาแป๊บหนึ่งครับ ช่วงนี้เหมือน จะกลับมาปกติแล้วนะฮะรถเยอะ เสาร์อาทิตย์ก็เยอะ หมายถึงว่าบนท้องถนนนะ ที่อู่ รถก็เยอะเหมือนกันครับ โอเค แป๊บหนึ่งฮะ ไปเรามาดูอัตราเร่งกันน้ำมัน E20 หัวฉีดเดิมท่อเดิมไป รออากาศด้านเทคด้วยนะ ใครว่า 2.0 มันเดินลองดูรอดู เป็นไง รอบมันฟาดเป็นยังไง อันนี้ 2.0 R20 นะครับแคมเดี่ยวนะ ที่ใครๆก็ว่ามันวิ่งไม่ วิ่งอืดนะครับโอเค เปลี่ยนก่อนตรงนี้ทางไม่ค่อยดีครับ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord Gen 8 2.0 นะครับ ก็ลองดูว่ามีอะไรแตกต่างบ้างนะ อัตราเร่งเป็นยังไงมีอะไรที่แตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเดิมหรือรถจูนแล้วนะครับ P-Tuned นะครับจูนคันละ 3,500 บาทนะครับใช้เวลาจูนไม่เกิน2ชั่วโมงนะครับต่อคันไม่ใช่จูน5นาที10นาทีเสร็จนะครับHonda ลิ้นไฟฟ้านะครับที่เป็น NA นะครับ ตั้งแต่ปี 07 ถึงปัจจุบันนะครับก็ถึง GK นะฮะ ก็รับจูนคันละ 3,500 บาทนะครับ Honda ที่เป็นเทอร์โบโรงงานยังไม่ได้รับจูนนะฮะ แล้วก็ Toyota สายเบนซินนะครับ Vios Yaris Altis Camry นะครับ คันละ 3,500 บาทเหมือนกันครับรุ่นไหนอะไรยังไงทักมาถามกันก่อนนะครับ เพราะบางรุ่นผมก็มีไฟล์ผมก็ไม่มีไฟล์นะครับผมก็จูนให้ไม่ได้ นะครับแล้วก็ P-Tuned มีบริการนอกสถานที่ครับ ใกล้ไกลทักกันมาหาก่อนนะครับ ผมบวกค่าเดินทางไม่แพงนะ โอเค แล้วก็ P-Tuned อยู่หน้า เสรีไทย 73 นะครับอยู่หน้าปากซอยเลย นะฮะ ให้บริการ service maintenance Honda ทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งวาล์ว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนกรองอากาศหัวเทียนแล้วก็จูนกล่องนะครับ อีกที่หนึ่งคือลำลูกกาคลอง7ครับ ที่นี่ผมรับทำที่หน้าบ้านผมเท่านั้นนะฮะ รับเฉพาะงานจูนเท่านั้นนะครับ service maintenance ทั่วไปผมไม่ได้รับนะ แล้วก็ค้นหาเราได้ทั้ง3ช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะฮะ ก็แค่พิมพ์ P-Tuned Remap Honda นะครับเจอทั้ง3ช่องทางเลยนะฮะ โอเคสำหรับการแก้ remap จากที่อื่นนะครับ 3,500 บาทเท่ากันนะครับ ไม่ต้องเอาไฟล์เดิมมานะจูนให้ได้หมดนะครับ ก็มีอีกอันนึงคือ ตอนนี้รับติดตั้งครับเทอร์โบนะฮะ รุ่นที่รองรับก็คือ ไม่ใช่รุ่นที่รองรับสิ รุ่นที่รับอยู่นะครับ ก็จะมี Jazz GE City GM2 นะครับ Civic FD นะครับ เครื่อง R18 นะ Accord Gen 8 นะครับ เครื่อง R20 นะครับ รับ ติดตั้งเทอร์โบคันละ39,000ครับ พร้อมจูน จูนโดยใช้กล่องเดิมนะครับ ไม่มีกล่องแยกนะครับ ระยะเวลาก็ ประมาณ2 อาทิตย์นะ เป็นงานขึ้นสดใหม่ทุกคันนะครับ ไม่ใช่เป็นชุดคิดนะครับ เพราะ อุปกรณ์รถ แต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับ เราเลยเน้นงานขึ้นสดซะมากกว่านะครับ ก็โอเคครับ ส่งงานครับสำหรับ Accord Gen 8 2.0 นะฮะ ล้อ 10 ล้อ 17 ท่อเดิมกรอง Dynatek น้ำมัน E20 ครับ ขอบคุณครับ